สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนยางครับผม สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับเนาะ บายพี่น้องบายตามที่นัดกันไว้เมื่อเช้าดีว่ามาหยอดกดแล้วมาพอ พอยางมันแตกแบบนี้ครับ <laughs> มารอบนี้ก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วมี นะครับขวดขาวๆแต่เป็น น้ำหมักสูตรฆ่าเชื้อราครับผมของอาจารย์ครูสะเอ็มครับสูตรเหล้าขาวเนาะ แล้วก็นี่กระปูนี่ผมเทเป็นสเปรย์มานำเนาะ ผมสีทำการดึง ดึงขี้ยางยางอยู่ในหันที่มันติดจุดต้นยางนี่ออกก่อนครับแล้วก็ จะแซะใส่มีดแซะว่ามันติ เข้าไปลึกถึงขั้นไหนถึงเนื้อใหม่หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ จะได้ทำการเอา น้ำหมักตัวนี้ราดนะครับแล้วก็ฉีดพ่นนะ ไปพี่น้องทำงานครับผมเดี๋ยวผมจะดึงออก ดึงตัวนี้ออกใส่ถ้วยไปก่อน มันบ่แม่น ยางเรียวๆมันยางข้นมากเลยครับนี่เหนียว ถ้าเป็นยางปกติที่มันน้ำยางดีๆมันสิเป็นน้ำยางใสไหลหอดพื้นนี่ครับ นี่มันออกมาแล้วมันแข็งไปในตัวพร้อมเลย เหนียวแห้ง นี่ครับมันเหนียว เหนียวมาก แกะใส่ถ้วยไป รวมหมูขาย ผมเคยทำต้นอื่นๆที่มันเป็น แตกยุ่งเงาแบบนี้แต่ว่ามันจะเป็นน้ำ น้ำยำอย่างใสๆออกมาเออว่ามันใสๆมันเป็น เปลี่ยนพี่น้องคนผมออกมา สองสามคืนแล้วครับที่บ่ได้ผมเอามาลาดรอบนั้นแล้วมันบ่มันบ่ได้ซอหอดขังในเนาะ เดี๋ยวเอาไป ล้างขี้ต้มออก พี่น้อง รวมหมูขายให้เราเหรอครับ เคยทำต้นที่มันเป็นน้ำใสอยู่ข้นๆเงาๆแล้วผมแค่เปลือกมันออก แล้วก็เอาน้ำหมักราดน้ำหมักสูตรฆ่าเชื้อราราดเนาะพี่น้อง คืนเดียวมันก็หายเลยครับมันหยุดน้ำยางสิหยุดไหลเลย แต่ว่าตัวนี้มันบ่หยุดให้ผมนี่ ผมใครจะลาดไปถึงที่เนาะพี่น้อง ลาดไปถึงหวังมันพี่น้อง เก็บเสียถวยไว้ก่อน เหนียว <laughs> เหนียวเหนียวยางคักเลยพี่น้อง ผมไม่แน่ใจว่าผมเอามีดมานี่มันมันจะ ถึงไหนเนาะ แตกหอดข้างในนี่ครับ เห็นปะ แตกเปลือกข้างในเลย มันเป็น ยางต้นนาตายแล้วพี่น้องแล้วบัดที่นี่ มันพ่อนี่เปลือกข้างนอกที่มันแตกออกเด้ที่ผมแค่อยู่นี่ เปลือกที่มันแตกเนี่ย มันเป็นล่าลงครับพี่น้องเห็นปะ ดำๆไปเลย มันเคยจะไต่ ถึงเนื้อไม้เลยครับ ถึงแกนไม้หมดแล้วพี่น้อง นี่ครับ ถึงเนื้อไม้แล้วถึงแกนแล้วนี่ ออกมาบุ่งไหนแน่ นี่เปลือกที่มันแตกออกครับแตกมาทีเลย รุนเชื้อราเล่นงานพี่น้อง นี่เปลือกชั้นในครับ มันแตกไปหอดใส่ <laughs> ครับ เปลือกเน่า ไฟท็อป รากเน่าโคนเน่าก็เป็นลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง นี่ฮอตฮอตเนื้อไหม้แล้วครับ เปลือกอีกชั้นหนึ่งเปลือกชั้นเลี่ยงนะ มันก็สิเป็นเบิดผลหลากพูดถึงขันมันแตกมันก็จะแตกขันมันสมานแผลดีแล้วมันก็สิแตก เปลือกพวกนี้สิแตกออกเบิดแล้วครับขันมันหายเดี๋ยวเนาะ มันก็สิเปลี่ยนเปลือกพวกนี้ออกว่าแม่นว่าอย่างไรออกมาแห้งดีพี่น้องมันค่อยทยอยค่อยๆออกมาแต่มันมันจะแข็งแบบนี้มันหลายขึ้นเลยนี่สามคืนแล้ว วันนี้ไม่กรีดยางสองคืนแล้วครับพักไปสามคืนแล้ว เนี่ยมันเป็น เปลือกแตก ไม่ใช่การผัดเปลือกธรรมดาได้พี่น้องนี่ เป็นโรคครับ แค่ออกเลย <laughs> รอดก็รอดก็รอดกัน ตัดขาย นี่ครับ เปลือกน้ำเลี้ยงครับนี่มันเป็นน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงเปลือกน้ำเลี้ยง เปลือกมันเสียเปลือกมันเน่า กันโคนนุ่นบ้างพี่น้องนี่ถึงรากแล้วว่าผมว่า ว่าแม่คันแม่นคันแม่นยางเป็นปกติคันแซะแซะขนาดนี้ น้ำยางออกมาหน่อยดิพี่น้องไหลจนเปื้อนหมดเลย ครับมันเปลือก เปลือกยางมันเป็นยางหน้าตายไปแล้วนี่พี่น้อง แต่ว่ามีมีน้ำยางอยู่แต่ว่าอยู่ในในลึกๆครับ ถ้าลาดเลยยางมันมาหอดมองพี่น้อง มันก็ต้องแค่เปลือกที่มันเสียออกครับ มันหอดพี่พี่ได้พี่ ยางไหลลงหอดโคนหอดราก มาพี่น้องมันดำ นอไปเลยดินะ <laughs> ไก่เถอะ ดอกเปลือกเน่าครับ เปลือกแตก เป็นโรคครับ ไม่ใช่ธรรมชาติ โอเคเอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอา เช็ดมือหน่อย นี่ครับ ลาดเลยลาดเลย ลาดเลยลาดเลย ส่วนเราขาวครับ อีกสักสองวันหลังว่าติดตามผล ตั้งไว้นี้ละ นี่ เคยทำต้น ก่อนหน้านี้มันหายครับพี่น้องแค่มือเดียวมันก็หยุดแล้วน้ำยางก็เศร้าไหลแล้วครับ แต่ว่าต้นนี้เอามาลาดที่ซื้อแกะดึงขี้ยางแล้วก็ลาดที่ซื้อมันก็บ่หายมันก็บ่หยุดพี่น้อง รอบนี้ก็เลย ทำการ แค่ออกเยอะ เขาสิวางไว้อยู่ข้างล่าง คน เอา ข้างในก็หยุดสร้างเปลือกใหม่เด้ออีกก็ ทิ้งไว้ <laughs> อันยางเศร้าไหลนี่ก็ทิ้งไว้อีกเป็นปีสองปีพุ่นนี่ครับจนกว่าว่าเปลือกพวกเนี้ย เปลือกนอกที่แตกออกจนหมดครับเลยสร้างเปลือกไว้ออกมาตั้งสิสามารถเปิดฉีดได้พี่น้องเนาะช่วงนี้ก็บำรุง ฉีดน้ำหมักฉีดยาฆ่าเชื้อราแบบนี้นะครับแล้วก็ พอแต่มันหยุดแล้วเราก็เอา สูตรบำรุงน้ำยาง ใส่ปุ๋ยครับ มาฉีดพ่นสูตรบำรุงน้ำยางมาฉีดพ่น ทุกๆเจ็ดวันพี่น้องซื้อทุกๆสิบห้าวันก็ได้เนาะ จนกว่ามันสิเปลือกเปลือกสีแตกออกเบิดครับ ก็ลองเบิ่งว่ามันจะ เป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหมว่าจะหายไหมเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยว ติดตามผลการรักษากันนะว่ามันจะหยุดกี่วันถึงจะหายเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเบิ่งอีกรอบว่ามันสิหายบ่ครับเนาะ มันสิเศร้าไหลบ่ เยอะๆไปเลย ถ้าอย่างเศร้าถ้าอย่างเศร้าไหลออกมาก็แสดงว่า มันสามารถหยุดได้ครับแล้วเราก็ต้องบำรุง เพื่อสร้างน้ำยางฟื้นฟูต้น อีกต่อไปครับผม คลิปนี้ไล่พี่น้องไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ